ทำไมทหารบกไทยถึงใช้เชือกรองอาวุธแบบนี้ และการใช้เชือกรองปืนแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ ซึ่งจากวิดีโอนะครับจะเห็นได้เลยว่าทหารบกไทยใช้แถบผ้าแบบนี้ในการรองปืนนะครับ โดยเป็นยุทธวิธีที่ใช้ขณะทำการยิงขณะที่นั่งบนเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับ เชือกแบบนี้มีชื่อเรียกหลายแบบ แบบแรกคือ Aerial Sniper Rig โดย Aerial Sniper Rig ก็คือแผ่นรองผ้าที่เอาไว้สำหรับรองให้ปืนสไนเปอร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่นิ่งนะครับ พอที่จะยิงได้ขณะเคลื่อนที่บนเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง หรือบางเว็บก็จะบอกว่ามันคือแถบเกียร์ Aerial Platform Sling โดยกลไกการทำงานของมันก็เหมือนกันจะเป็นแถบผ้าที่มีตัวล็อกแบบนี้ปรับความยาวสั้นได้ และทหารก็จะเอาปืนนะครับวางคาดบนแถบผ้าหรือเชือกแบบนี้ เพราะจะทำให้การยิงปืนขณะเคลื่อนที่บนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนิ่งขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงเอาอาวุธรองที่แถบผ้าหรือแถบเชือกแบบนี้นั่นเอง ขณะทำการยิงบนเฮลิคอปเตอร์นะครับ